สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ ในที่สุด ในที่สุด กระเดรมิดได้ ยากบ่ ถือว่ายากบ่
ไปเบื้องขาทั้งลาดว่าปรับอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้
เก่งอีหลีคนผีบ้าตั้งได้ไงวะ
พูดพูดเนาะ ศาสตร์งามบ่ มีศาสตร์งามบ่
สองพื้น
สองพื้นเตี่ย ไหนเอา
สีชมพูกับสีขาว
<laughs>
เสื้อ เสื้อคน
ไปครับพี่น้องอ่าสวัสดีครับโจ หน้าแร่เลยนะ สวัสดีใช่หน้าแหล่เบิดสุมนี่โอ้ย หน้าแหล่หน้าดำเบิดเดี๋ยวครับ แนวมาให้กินอีก นี่ครับพี่น้อง ในที่สุดในที่สุดศาสตร์ก็มาเลยครับ ศาสตร์มาแล้วศาสตร์มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ศาสตร์มาตัวว่าสิบ่มีศาสตร์มีศาสตร์ตัวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง โอ้มันนี่ปั๊บขาดังล้านขึ้นครับแมน ห้ามง่ายเอฟซีขอบตาดำ ปื้อปื้อ โคตรพวกม่วงบักแตง เสื้อผ้าขอบตาดำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาจากทางไหนนอทีมนี่เจ้าภาพบ่
ค่ะก็นี่แหละค่ะ บ้านเราใหญ่นี่ค่ะ
ไกลปะครับจากนี่
บ่ค่ะ โลเดียว
กิโลเดียว
อืมแสดงว่า โซ่จอบถ่าอยู่แล้วนี่เนาะ
จอบค่ะจอบ
จอบถ่ามาบอล
แฟนคลับค่ะ
แฟนแฟนครับทางไหนนอนี่
มันละไงค่ะ
แฟนครับผู้ใด
เป็นครับน้อง
อ๋อ อุ๋งอิง
โอ้สะโพกขอบตาแหล่ปื้อๆทอดไผ่กะ
จ้าจ้า
โอ
สายพันธุ์
้
บ่แหลงไหนแม่ท่านนี่นอนจังมือเล่น
แท้
เอาคือว่า
ไพ่ทุกมือเล่นไพ่งั้นนี่ดีศพ
เล่นไพ่โอ้โห
เสียทุกคืน
โอ้ไล่สดเตี่ย
เสียทุกคืนตัวนี้
ได้ซื้อได้ซื้อบัตรออนไลน์เอาหยังอยู่ติ เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเพิ่นบ่
เบิ่งค่ะ
เบิ่งค่ะ
ปวดพวกเนาะไทเจ้าเนาะบ่เบื่อติ
จ้านั่นแม่นั่นละยังมัดน่ะ
บ่
อันนี้ของแท้เลยบ่เนี่ย
จ้า
แท้เลยเนี่ย
เอฟซี สาวน้อยตัวเนี่ย
แม่เปิดขึ้นไม่อย่างแต่สาวหน่อยอย่างเดียวคณะอื่นแม่ก็สน
แม่นบ่อีหลีมันบ่
แท้จริงค่ะ
ทำไม เอฟ ซี สาวน้อยเจ้าจักว่าไผนี่
บ่จัก
อ่าเจ้าแล้วเจ้าเคยเบิ่งคลิปรายงานศาสตร์รายงานหยังบ่เคยเห็นบ่ เห็นศาสตร์เห็นหยังบ่
เห็น ก็เลี้ยงสัตว์เห็นประจำผู้เปิดไปน้ำเดิน
โอ้ วังโลนี่เนาะ
อืม
เสร็จแล้วครับปูบางไหนล่ะปูอะไรบางไหน
พี่ค่ะ
ปูล่ะคือบ่เมื่อเมื่อแม
บ่บ่ย่านเพิ่นลัก
่
บ่บ่ทันได้เมื่อ
ย่านเพิ่นลักศาสตร์
ย่านสาดเสีย
บ่ย่านเสียหาเปลี่ยนใจปูหมองเงิน
แม่น
โอ้อันนั้นมันไกลโพดนะจังหน่อยนะถอยอีกจังหน่อยนะก็ได้ เวลากันย่ำมันลุงอิงออกมาเต็มมายาได้เจ้าสิเดถอยออกได้นะ เจ้าต้องเอาวางท้ายนะพอดีเนี่ย วางท้าย สีพอดีได้นี่ครับ อันนี้แนะนำนะครับจากประสบการณ์แนะนำ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่าท่านนี้เขายิ้มไปเปื่อยมากทำไมเนี่ย
นี่เนี่ยพี่น้องเลยห้องใส่กันกันแล้วยิ้ม
เอาโอ้พี่น้องห้องใส่กัน
เออบอกมาแล้วเขาสิตำหงมายืนหนีได้เด้อ
โอ้เดี๋ยวปูซาแล้วพ่อแม่เนี่ยเจ้า
นี่ได้ปูบนกลางมันไต่บ่ไต่บ่ซ้ำนี่
อืม <coughs> ตัวไหนครับ
นั่นตัวไต่รถนั่น
ถอยออกมาจักหน่อยครับพอดี
เดี๋ยวสิทาให้เพิ่นเอาของลงเบิดกันนี่สิทาถอย
สวัสดีครับ
จ้า
อันนี้มาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
อ้าวสิมานี่ล่ะจ้า
บอกครับ
มาเบิ่งหมอลำ
โอ้
ไล่สดบ่คะนี่
ได้บัตรแล้ว
แต่อยากอาย
เอ็ดขีครับเรียบร้อยเลยตัวเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเข้างานได้เลย
โอ้ซื้อบัตรไว้ร้อยเศร้าครับตัวนี้
จ้า
สาวน้อยฉลองศาลาการเปรียญครบสี่สิบเก้าปีวันที่สิบเจ็ดเนาะ
จ้า
โอ้โหมีมีรุ่นท่องอีก นี่สองหนึ่งแปดหกเนี่ย
นี่ จ้าให้ได้เด้อเด้อ
โอ้ให้ได้ในเด้อค่ะ
แล้วอายกล้องดิครับ
อยากอายอยู่
บ่บ่ต้องอายหรอกปะ
ไล่สดได้นี่แม่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเอ๋อเดี๋ยวบอกเลยว่าแม่กับลูกเนี่ย
เขิน แม่นค่ะ
อ่าบ่บอกบ่ฮู้เลยว่ามันเอื้อยกับน้องเนี่ย
โอ้ขอบคุณหลายๆ
คาย่องเด้อ โอ้ยมาจากทางไหนครับนี่
นี่ละเอ็ดนี่ล่ะจ้า
อยู่ในเมืองนี่แหละค่ะ
แสดงว่าทีมงานขอบตาดำเนี่ยนี่บางช่วงนี่เป็นบ่เป็น เอฟ ซี อยู่บ่เนี่ย
อันบ่ได้เฮ็ดพี่จ้าตาบ้าน้
โอ
มีเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นให้มาจองไว้จ้า
พี่น้องอยู่บ้านติดตามอยู่
แม่น
กันเลย
เอาของอยู่ในเมียงก็เลยว่าอยู่ใกล้ก็เลยมา
เป็นตัวแทน
พี่น้องครับผมบอกมาเลยครับงามผมบอกมาเลยศาสตร์ร้อยเอ็ดอะงามงาม <laughs> ผู้ใดบ่มาพลาดเด้อนี่ เขาบอกเขาบ่บอกว่าเป็นแม่นี่ผมบ่เชื่อเด้อครับนี่เป็นเอื้อยเป็นน้องกันดี ปวดพวกม่วงบักแตงพี่น้องศาสตร์ขาวขาวแม่ศาสตร์นั่น
ไปไปห้าไป
<laughs> ไปแม่ผมสิบอกเอาวางไหนเอาจากไหนวางไหน
วางมอเตอร์ไซค์อยู่นี่แหละค่ะมองหามันสิไก่ฝนเนาะ
วาง แม่น แม่น
แม่มันสิแงนปวดเฮาเฮาบ่เอาโน่นนี่ลูกโน่น
เป็นตาออกยากบ่ล่ะ
เออก็ตั้งกระปูนนี่กัน
มันจังอั่น อู้นี่ล่ะ
ป้าพี่น้อง
มันบ่กลางง่ายอย่างนั้นมันจังกลาง
อันนั้น กลางอยู่แต่ว่ามันไงขี้ดิน
<coughs> โอ้พี่น้องมาให้ให้ปูจองไว้ติ
แม่นเขาอยู่บ้านตะไกล
แล้วเคยเบิ่งสาวน้อยบ่
บ่เคยจักเที่ยอยู่
เอาบ่ดี
บ่อีหลี
เคยเบิ่งไลฟ์สด
ทั้ง YouTube ทั้งทูมูฟทูเมียก็บ่เคยเบิ่งบ่
บ่เคยเบิ่ง
เคยเบิ่งอยู่ค่ะ เคยเบิ่ง YouTube อยู่
โอ้ก็พ่อฮู้อยู่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ผู้ใดครับฮู้ผู้ใดเนี่ย
นี่เดอุงอิง
มือของแท้ของแท้
มื้อเช้าแต่งตัวไปกับเปิด YouTube ฟังอยู่
เอาเรื่องจริงบ่ครับ
ซ้อมก่อนแม่น
อันอันนี้อันนี้
แต่ว่าแม่บ่เคยเบิ่ง
อันนี้ช่องเบาตุ้ยลำเพิ่นนะครับเด้อสิรายงานเกี่ยวกับศาสตร์ผู้ใดมาปูศาสตร์ปูหยังนี่นะ
อ๋อ
แล้วขออนุญาตเอาขึ้นหน้าปกได้บ่ หน้าปก YouTube ได้บ่ เอาผมต้องผมต้องขออนุญาตก่อนเนี่ย
ต้องงามเด้
โอ้โหบ่ต้องห่วงดอกฟิลเตอร์ผมน่ะ
เอ๊ะ ขี้ไล่ ขี้ไล่ปานนี้ไปเข้าเขาที่หัวขวนอยู่บ่ได้
บ่บ่ครับความเจ้าขี้ไล่ใส่ข่อยก็ตายแล้ว
ถ้าผมก็หัดจึกมาอยู่ที่กลับไปอาบน้ำแต่งตัวอยู่นี่
ถ้า ถ้าเฮ็ดให้มันงามก็อนุญาตอยู่ค่ะ
อืม
เอาปูปูเป็นตัวแทนในนี่
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ กุ้งกุ้งแล้วผมมันจะน้ำที่กลับไปอาบอยู่ว่าปูไว้
อันหนึ่งชูนิ้วนะหนึ่งสอง
มาหลายตาม
อัน
เอา
เดี๋ยว
หนึ่งโ
ผู้พุ่นเอาผู้
เดี๋ยวโอ้ยอยากอาย
ซ่บัตรนำ
เอาผู้พุ่นผู้
เขิน
คอยใช้เจ้าเบิ้งเขาทายแล้วงามดี
เดียวน่ะ
ใส่
อันหนึ่งสอง ก็งามปานนี้ล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ผมเบิ่งขอเบิ่งบัตรนะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไกลบ้านเราเรือเนาะ
แม่
บ้านเราเรือตำบลรอบเมือง
อันที่จับ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่มองร้านขายบักทุเรียนอยู่นี่เป็นบ้านเป็นบ้านของอัน
บางครั้งเรียนบ้าน บ้านพี่สาว
ของป้าหนูนี่แหละพี่สาวแม่
แม่น
ผู้เพิ่นเป็นผู้จัดงานบ่
พอเพิ่นแม่ก็กติว่าตั้มเพิ่นมีบุญบาตกี่เพิ่นก็เฮ็ด
เดี๋ยวด้วย
งานฉลองศาลาการประเรียนนะครับพี่น้องสอดแจ้งโคโลครับมาเด้อพี่น้องร้อยเอ็ดเพราะว่าหลังจากนี้ก็อีกสักอีกโดนยังได้สิมา
นำแม่จ้ะ แต่พี่น้องอยู่บ้านก็สามสิบกว่าบาทเด้เอาไปขายให้เพิ่น
โอ้ปานนั่นบ่ครับ
จ้ะ
ก็เลยได้บาทก่อนเนี่ย
นี่ละพ่อมาปูจ่าไปถ่ากับเจ้าอย่างกับเจ้าบ่มีหมองนั่ง
นี่ครับ เมื่อเบิ่งอีหลาอุ้งอิงแล้วครับฟ้าสีนาฮักสันไหน
แมนค่ะ
มาเบิ่งเลยของจริง
ติดตามหมู่อันอ้ายหมู่เหี้ยอยู่บ้านติดตามอยู่หนูกับพึ่งได้มาเบิ่งมาหยัง
อืม ของเธอบังรอด ต่อไปนี่สิข่อยสิเห็นเจ้าก็สองคนเจ้านะบังรอดเดี๋ยวเจ้าสิติดตามหลังจากนี้ไป
จ้า เนื้ออยู่
หมายความว่ามาเราติดเลยแมันบ่
กะเบิ่งเอาครับบ่บ่เว้าบ่เว้าเอา
บอกว่าเอาแม่
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าจ้า จ้า
อ่า
ขอบคุณหลายๆที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมวันนี้
โอ้ยแต่อยากอายแท้
<laughs> วายวาย
บ่อายเอางามเด้อ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยงามงามครับนี่ครับ
อันนี้ก็จะควายบ่
ผมว่าอีกจักหน่อยอีกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเอาสาดเต็ม
แม่นค่ะ
confirm เลย
ลูกกับพี่พายคลิปแม่หนูคือกันเพราะว่า ลงกลุ่มไล่พี่น้องว่า
แม่บ่
เบิ่งเอาเด้อมาปูสาดแล้ว
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับจริง
ค่ะเดี๋ยวหนูทายเล่าก่อน
คำทายอยู่นั่นอ่ะบริวารเด้อผมบ่พาดพิงนี่คำวงสาวหน่อยเขาจะปูสาดนี่เป็นเป็นเรื่องธรรมดาเลย จริง ๆครับ
อยู่หมองที่ก็เห็นพอดีเลยเนาะอันเพิ่นก็สิกลางโพดเนาะ
กา ครับ
แม่นอยู่ดอกวงอื่นก็บ่เคยไปปูเด้เพิ่งมาเคยมาปูเลย
กับ ครับ อ่านี่บริพาดพิงเนาะแต่ว่าบ่พื้นเนาะบ่เคยเบิ่งหมอลำมันเทื่อบ่นี่
เบิ่งดูอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้แบบจั่งใดล่ะ
อืม ก็ได้ยินแต่เขาว่าอุ้งอิงอุ้งอิงเนาะ
แม่
ก็เลยอยากมาสัมผัสเบิ่งอ่ะลองเบิ่งครับถ้าเบิ่งนะครับม่วนๆนะครับเด้อ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ยืดเท่าใดเนาะแต่แต่ยังมีต่อยครับพี่น้องไปก่อน <laughs> เอาสวัสดีครับ
เฮาเฮาจะเอาเพลงมามาเสนอเพิ่นเนี่ยเอาต้องรอมันบ่ครับ
รอครับรอครับรอรอครับ นี่ครับพี่น้อง หอบศาสตร์นั่งหนาห้านครับ <laughs> เลี้ยวปูแล้วยังบ่พอครับต้องนั่งเฝ้าเฝ้ายังย่านเสียย่านถึกง่าย อันรถเหยียบศาสตร์บ่ย่านย่านจะเหยียบคนบ่ค่ะ
แม่
โพดพวกผมพวกแตง
งานแต่อยากคนขึ้นแขวนหมดตัวขึ้นหมดขึ้น
นี่ครับพี่น้อง
นี่ลงไปใส่หันเด้อ คุณต่อใส่ของแม่ข่อยนี่
นี่ครับกำลังทยอยทยอยมาครับนี่ถ้าเบิ่งเลยครับนี่กำลังทยอยทยอยมาพวดพวกมะม่วงบักแตงเอาทั้งนั้นคือพี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงหยังทั้งหมดนี่นี่ครับไปเบิ่งกัน <coughs> สวัสดีครับสกาวเดือน คืออะไรคะโอ้ยสวัสดีลูกสาว
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอันอันค่ะ
โอ้น้องอันอันอันนี้น้องอันเดียว
น้องเออ โอ้ย
นี่อย่างเนี่ยคือ
ฮะก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงฟรีค่ะ
อะไร
จากพี่นิดเยอรมันค่ะ แล้วเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดลาว
นิ นิตยาเยอรมัน
แมนค่ะ
โอ้คือดีค่ะโอ้เรียกก๋วยเตี๋ยว
แมนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าบ่เจ้าที่ว่าไปโดมเขาได้ดูนะบ่
แมนค่ะ
บ่แซ่บขอสามถ้วยเด้อจองไว้ก่อนเลย บ่เน้นเส้นเน้นตอน
เอ้ย
อืมนู่นนะครับพี่น้อง
โอ้ย เขาเสียงหนูซะ
<laughs> นี่ครับบ่ได้หยอกคนโดนน่ะเด้ เจ้านี่ครับ confirm เลย confirm เลยเจ้านี่บ่ต้องห่วงครับ เอามามากินน้ำแน่นมากระได นี่ครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวบ่ต้องห่วง เจ้านี่แซ่บครับขาประจำของโดมครับเนี่ย เดี๋ยวมือสันวันนี้เสียจะให้ไปเลี้ยงอยู่จะเจ็ดมือครับ เจ็ดมือรับอยู่บ่เจ็ดมือ
อ่ะ
เจ็ดมือรับบ่
รับ รับบ่ได้ดอก รับบ่ได้ดอกเอา
เอา
เอาคือบายสั่น
เอาท่านนี้รับท่านน่ะบ่รับจังไหนนี่ ปีฤดูกาลเนี่ยเสียไปจะเจ็ดมือเนี่ย เบิ่งหมอลำไปน้ำตัว
บาดพี่รอสามมือพุ่นพี่รอเจ็ดมือ
<coughs> ครับพอเจ็ดมือบ่คือปีฤดูกาลคือไปเลี้ยงเจ็ดมือซ้อนเลยนะ
โอ
หมาน้เนาะยังบ่ทันได้ขึ้นเงินเลยนี่
ย
สิบสองล้านเนาะ นี่ครับ confirm นะครับก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่แซ่บๆอ้าวผู้จะเป็นผู้เป็นเจ้าภาพให้ให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ค่ะ
นี่ครับ ขอแอร์ในห้อน
คอย
โอ้ยลูกแม่ดีตอนนี้สู
เฟีย
ปวดพวก
เป็นมาเฟีย
ปวดพวกม่วงแตงบ่
อืม
โอ้ยขอแอร์หน่อยเด้อ ฮ้อน นี่ครับพี่น้องสุดยอดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับสาดกันแล้วกลับมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอ้าวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าจังพรไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจทีมงานเฮาเฮาครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังครับ สุดยอดเลยครับนี่ ขณะว่าสถานที่บ่ เอื้ออำนวยครับแต่ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับเอาครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ